โอ้ยสม ปืนของเล่นนี่หว่า
<laughs> ก็เออดีวะมึงคิดว่ากูจะเอาอนาคตที่ดีงามเอาชีวิตที่เจริญก้าวหน้าของกูมาแลกกับไอ้ผู้ชายหน้าตัวเมียอย่างมึงเหรอไอ้ชัด
กูพยายามใจเย็นแล้วนะแต่นี่มึงทำให้กูเหลืออดเอง เออใช่ กูเอาบัตรเสริมมึงอะไปลูดเที่ยวผู้หญิง แล้วกูก็อยากจะบอกมึงว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย ส่วนเงินที่มึงให้กูก็เอาไปทิปน้องๆหนูๆที่มันน่ารักซื้อความสุขให้ตัวเองทุกคืนโคตรมีความสุขชิบหายเลยอะ
มึงทำอย่างนี้กับกูได้ไงให้ชัด
ก็เพราะมึงทำหน้าที่เมียไม่สมบูรณ์ไง ต่อให้มึงอยู่ที่บริษัทเจ้านายมึงเทิดทูนขนาดไหนก็ตามแต่ถ้ามึงอยู่ที่บ้านมึงต้องทำหน้าที่เมียให้ดี ปกติต้องเป็นขี้ข้า เวลานอนก็ต้องเป็นอีตัวทำให้ผัวมีความสุข ถ้าหากว่ามึงทำไม่ได้ มึงก็ต้องหาเงินให้กูไปซื้อกินนอกบ้าน อย่างนี้มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ <laughs>
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่คุณผู้หญิงว่าไงมั่ง
ก็ ป้า
อะไร
รถใครไม่รู้อยู่หน้าบ้านอ่ะ
สวัสดีค่ะมาหาใครคะ
สวัสดีครับผมชื่อประกรณ์เป็นเจ้าของบริษัทที่คุณสุขสมทำงานอยู่ครับ
จำได้แล้วค่ะว่าแล้วเชียวว่าเห็นหน้าคุ้นๆว่าเคยเห็นที่ไหนมาหาคุณผู้หญิงเหรอคะ
ใช่ครับ พอดีคุณสุขสมโทรหาผมเมื่อตอนตี 3ครับผมรู้สึกเหมือนเขามีปัญหาผมเป็นห่วงก็เลยมาหาเขา คุณสุขสมตื่นหรือยังครับ
จะมาช่วยหรือจะยิ่งทำให้ชิบหายกันอีกวะเนี่ย
อะไรนะครับ
อย่างนี้มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้ชัด มึงตาย
เฮ้ยสมยา เฮ้ย
มึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไงฮะกูทำให้มึงทุกอย่างมึงพูดอย่างนี้กับกูได้ไง
เออ ไหนๆแม่ก็พูดแล้ว กูรวบตึงด่ามึงทีเดียวแล้วกัน ทุกวันนี้มึงกลับบ้านกี่โมง นับวันทำตัวต่ำลงทุกที เช้าขึ้นมาแต่งตัวทำตัวเป็นสตรีปัญญาชนคนเหนือมนุษย์ แต่พอตกค่ำอ้างว่าออกไปประชุม มึงอย่านึกว่ากูไม่รู้นะ ว่ามึงเอาไอ้เรื่องประชุมเนี่ยเป็นข้ออ้าง ความจริงเนี่ยมึงล่ามไปเอากับเจ้านายมึงที่บริษัทใช่ไหม
กูไม่ใช่ผู้หญิงอย่างแม่มึงสำส่อนเสียชาติเกิดมีพ่อพ่อก็ติดคุกมึงอ่ะไอ้ลูกคนขี้คุก
จำไว้นะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวอีกแล้วก็จะไปด่าพ่อแม่กูอีก
คุณผู้หญิง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไป
คุณผู้หญิง
นี่เจ๊โอ้เจ๊เป็นไงบ้างเจ๊
เจ้านาย โอ้ย
เจ๊
คุณผู้หญิง
อะไรครับ
ค่ะตายแล้วโอ้ยเป็นยังไงบ้างคะ
นี่คุณทำร้ายสุขสมเหรอ
ตายแล้ว
เรื่องของผัวเมียมึงเกี่ยวอะไร
ผมเป็นหัวหน้าสุขสมผมเห็นลูกน้องผมโดนทำร้ายอย่างนี้ไม่ได้
แล้วยังไงมึงก็แค่หัวหน้ามึงจะมาเดือดร้อนอะไร หรือว่าที่กูพูดเรื่องของมึงสองคนเนี่ยเป็นเรื่องจริง ปากบอกว่าทำงานข้ามวันข้ามคืนแอบไปล่อกันนี้เหรอ โอ้เจริญช่วยกันด้วยเจริญ โอ้ยเลือด
ปล่อยเขาเจ้านาย
เฮ้ยพอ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 เจ้านายพอพอ
เจ๊ครับผมขอโทษนะครับจริงๆผมไม่อยากยุ่งเลยแต่ผมเกลียดผู้ชายที่มันดูถูกและทำร้ายผู้หญิงโดยเฉพาะแม่ของลูกตัวเองอะ
มานี่
ไอ้บอกให้พอไง
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน